โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 แรม 6 ค่ำ เดือน 8 ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานก็ราบรื่นดี ประสบความสำเร็จตามกำหนดการที่ตั้งใจ แต่อาจต้องมาแก้ไขงาน เพราะคุณยังไม่ค่อยพอใจ คาดหวังสูง บางคนจะเบื่อหน่ายลูกน้อง ที่ทำงานไม่ได้ดั่งใจ หรือไม่ได้ตามมาตรฐานของคุณ จึงทำให้มีความกดดันเกิดขึ้นในบรรยากาศการทำงานได้ การเงิน วันนี้คุณควรให้ความสำคัญกับการเงินแบบระยะยาว หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเพื่อความพอใจเฉพาะหน้า หากมีแผนซื้อทรัพย์สินใหญ่ เช่น บ้าน หรือที่ดิน ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ คุณอาจได้รับคำแนะนำจากคนในครอบครัว หรือคนใกล้ตัวที่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ควรรับฟังอย่างมีวิจารณญาณและไม่เร่งรีบ ความรักและครอบครัว จะมีสัญญาณของความรักที่เริ่มหวาน หรือกลับมาสดใส คนโสด มีเกณฑ์พบคนที่ถูกใจ จากสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับงาน ศิลปะ หรือความคิดสร้างสรรค์ ส่วนคนมีคู่ จะกลับมามีช่วงเวลาโรแมนติกอีกครั้ง แต่ควรเลี่ยงการประชด หรือเล่นกับความรู้สึก สุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรใส่ใจการพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อรักษาสมดุลระหว่างใจและกาย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง เวลามงคล 18 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานของคุณโดดเด่นมาก โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการจัดการทางการเงิน วางแผนการเงิน ทุกอาชีพจะมีความราบรื่นในงานที่ทำ วันนี้เหมาะกับการตัดสินใจลงทุน หรือเริ่มกิจการส่วนตัว คุณมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ เป็นผู้ใหญ่เพศหญิงที่เฉลียวฉลาดและร่ำรวย สามารถเข้าขอความช่วยเหลือในเรื่องงานได้ จากหญิงลักษณะดังกล่าวนี้ การเงิน การเงินในวันนี้มีแนวโน้มมั่นคงมากขึ้น หากคุณเป็นผู้ที่ขยัน อดทน และรู้จักบริหารทรัพย์อย่างมีระบบ จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน รายรับมีความสม่ำเสมอ การลงทุนระยะยาวเริ่มให้ผลตอบแทน คนที่ทำงานส่วนตัว หรือมีทรัพย์สินอยู่แล้ว จะมีโอกาสต่อยอดได้ดี แต่ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัว เพื่อรักษาสมดุลในระยะยาว ความรักและครอบครัว ความรักมั่นคง คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว จะอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ และดูแลกันและกันเป็นอย่างดี มีความอบอุ่น ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว ที่มักจะเจ็บป่วย เหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก คนโสด อยากทำงานหนัก เพื่อความพร้อมเสียก่อน สีมงคล สีชมพู เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน สถานการณ์ในที่ทำงานอาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องเก็บงำความคิดไว้มากกว่าปกติ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะยังไม่มีจังหวะเหมาะในการแสดงออก ให้คุณสังเกตความเปลี่ยนแปลงในทีมให้ดี และรอจังหวะที่คนอื่นเริ่มเปิดเผยความจริงก่อน วันนี้ไม่เหมาะกับการผลักดันแผนใหม่ แต่เหมาะกับการเตรียมแผนสำรอง หรือทำงานเบื้องหลังอย่างละเอียดแทน การเงิน รายได้ของคุณจะมาจากการวิ่งเต้น การเป็นนายหน้า ซึ่งจะทำให้การเงินของคุณคล่องมือ คนรัก คู่หู จะช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงินให้กับคุณเป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว ระวังการมีปากเสียงกับคนรักของคุณด้วยเรื่องเงินเงินทองทอง ทำให้ความรักเริ่มระหองระแหง แต่ก็ไม่ได้หนักหนาจนถึงขั้นแตกหักเลิกรากัน หันหน้าเข้าคุยกันเมื่อใจเย็นลงแล้ว ก็จะผ่านไปได้ ส่วนคนโสดยังเลือกไม่ถูกว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี จะโสดต่อหรือตามหาคนที่ใช่ต่อไป สีมงคล สีม่วง สีชมพู เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล 18 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าผู้ชายจะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณในด้านการงานโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวหรืองานที่มีความละเอียดอ่อนจะได้รับความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดในงานดังกล่าวทั้งวันนี้ยังเหมาะกับการเริ่มต้นงานใหม่การเปิดธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย การเงิน ถ้าคุณขยันกัดไม่ปล่อยในการหาเงินทองคุณจะทำเงินได้มากกว่าทุกวันวันนี้เงินไม่ได้หาง่ายต้องอาศัยความอดทนและคุณจะหาเงินได้มากกว่าทุกคนงานที่เกี่ยวกับการประมูลแข่งขันจะทำเงินให้คุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้ขอให้คุณฟังเสียงในใจตัวเองมากกว่าคำแนะนำจากคนรอบข้างคนโสดควรอยู่กับตัวเองสักพักก่อนเปิดใจใหม่คนมีคู่ควรใช้เวลาไตร่ตรองว่าเรายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่หรือไม่อาจมีความเงียบที่ชวนให้สงสัยแต่ถ้ากล้าตั้งคำถามอย่างจริงใจก็จะได้คำตอบด้านสุขภาพควรระวังอาการจากระบบย่อยอาหารและภาวะขาดสมาธิ สีมงคลสีฟ้าสีครามสีน้ำเงินเสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือและลาภลอย ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงเหนือเสริมความเข้มแข็งมุ่งมั่นและความร่วมมือร่วมใจ เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน สถานการณ์การเมืองในที่ทำงานเริ่มเด่นชัดบางคนอาจใช้คำพูดหรือข้อมูลในทางบิดเบือนเพื่อสร้างผลประโยชน์ส่วนตัวแนะนำให้คุณระวังการเปิดเผยข้อมูลและตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข่าวลือหรือคำชวนให้ตัดสินใจใดๆก่อนจะมีผลกระทบตามมา การเงิน คุณอาจได้รับรายได้จากแหล่งใหม่มีรายได้จากงานพิเศษหรือได้รับทิปจากลูกค้ามากเป็นพิเศษงานที่เกี่ยวกับการบริการงานฝีมือหรืองานดูแลผู้ป่วยเด็กผู้สูงอายุจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนที่รอคอยบุตรทายาทวันนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีได้คนมีบุญมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวส่วนคนโสดแอบเจ้าชู้รักชอบหลายคนในเวลาเดียวกันแถมยังไม่คิดจะเลือกไว้สักคนซะด้วยแต่อย่างไรคุณก็มีโชคในด้านความรักในวันนี้ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล และความน่าเกรงขาม เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน การงานยังไม่ได้มีการขยับขยาย ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ ควรทำงานเดิมให้ดีไว้ก่อน คุณรอบคอบ จนถึงขั้นคิดมากในเรื่องงาน แต่ก็ถือว่าไม่ได้ทำให้งานเสียหาย แต่อาจจะเหน็ดเหนื่อยเพราะความคิดของตนเองมากเกินไป การเงิน ธุรกิจที่เคยซบเซา จะกลับมีเหตุพลิกผัน สามารถทำรายได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางคนถึงขั้นร่ำรวยแบบฉับพลัน ด้วยเงินฟลุกๆที่มาจากงาน คุณไม่มีโชคด้านการเสี่ยง การพนัน ให้หันหน้าทำเงินกับงานที่คุณทำอยู่ เพราะวันนี้เป็นโอกาสทำเงินที่ดีมาก ความรักและครอบครัว วันนี้มีสัญญาณแห่งการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มีรากฐานดี และความตั้งใจที่มั่นคง สำหรับคนโสดและคนมีคู่ จะเป็นโอกาสดีๆ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ จากการเปิดใจและลงมือทำจริง ให้คุณให้ความสำคัญกับความจริงใจ และการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงในทุกมิติ ความรักก็จะมีความสุขสมหวัง สีมงคล สีเขียว เสริมเมตตา เสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ ได้รับความช่วยเหลือ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความโดดเด่นกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล ผู้คนเกรงขาม เวลามงคล 12 นาฬิกา ถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน จะมีการตกลงทำสัญญา ซื้อของชิ้นใหญ่ หรือร่วมหุ้นทางธุรกิจ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี หากค้าขายอสังหาริมทรัพย์ ก็จะประสบความสำเร็จ ได้รับผลประโยชน์ตามที่ต้องการ การเงิน คุณอยู่ในช่วงการประเมิน หรือควรหันกลับมาประเมิน เพื่อจะได้วางแผนให้ได้ผลลัพธ์และกำไรที่ดีที่สุด จะมีการวางแผนการลงทุน และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และคุณจะทำได้ดังหวัง เงินไม่ขาดมือ หมุนเงินคล่องขึ้น ความรักและครอบครัว ความรักวันนี้มีพลังของความเป็นมิตรสูง ไม่เร่งร้อน ไม่หวือหวา แต่มั่นคง และเต็มไปด้วยความเข้าใจ คนโสด มีแนวโน้มจะพบคนที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ คล้ายกับการกลับบ้านทางอารมณ์ คนมีคู่ควรใช้โอกาสนี้เติมเต็มความรู้สึก ผ่านกิจกรรมง่ายๆ เช่น ทำอาหารร่วมกัน หรือจัดมื้อพิเศษที่บ้าน วันนี้ควรระวังการนอนไม่เป็นเวลา จากการใช้เวลากับกิจกรรมทางสังคมมากเกินไป สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน เสริมความองอาจสง่างาม ความเจริญรุ่งเรือง สำเร็จสมหวัง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยว น่าเกรงขาม เวลามงคล 9 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน การทำงานวันนี้ต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจทุกเรื่อง แม้จะต้องทำสิ่งที่ไม่ถูกใจคนอื่น คุณก็จำเป็นต้องยืนหยัดในหลักการของตนเอง การเป็นกลางและมีเหตุผล คือจุดแข็งที่ทำให้คุณโดดเด่น งานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบ การวิเคราะห์ หรือการควบคุมคุณภาพ จะเดินหน้าได้ดี ส่วนใครที่ทำงานในระบบราชการหรือบริษัทใหญ่ ก็จะได้รับการยอมรับมากขึ้น การเงิน งานค้าขาย งานประชาสัมพันธ์ นายหน้า หรืองานที่ได้ติดต่อกับผู้คน จะสามารถทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ ส่วนคนที่กำลังศึกษาอยู่ หากต้องการหาเงินด้วยตัวเอง วันนี้จะมีช่องทางได้งานพิเศษ เพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง แต่ก็ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตามใจไว้ด้วย ความรักและครอบครัว ความรักจะมีการแสดงออกผ่านการลงมือทำมากกว่าคำพูด คนมีคู่ ควรมองเห็นความพยายามของกันและกันในเรื่องเล็กๆ คนโสด อาจพบรักจากเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เจอกันประจำ สุขภาพวันนี้ไม่มีปัญหารุนแรง แต่ควรดูแลระยะยาว เช่น ลดน้ำตาล ลดแป้ง และเพิ่มผักในมื้ออาหาร สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน สีบานเย็น เสริมเสน่ห์ ความรัก ไมตรีจิตจากผู้คน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความร่าเริง ร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส เวลามงคล 9 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกา 30 นาที